It means
Oh my god.
two and a half years ago has come to pass exactly,
สวัสดีค่ะทุกค
exactly
น วันนี้อยู่กับอัญญานะ
like he said it would.
คะเดี๋ยววันนี้เราจะพา ทุกคน
Because he has all the connections, he has the research, and he was given the special P H D
ไป Bundaberg กันเราก็ไม่เคยไป Bundaberg เหมือนกันนะ
that Zbigniew Brzezinski and Henry Kissinger got
ขับรถจากบ้านเรา ไปถึง Bundaberg สี่ ชั่วโมงครึ่ง
at Harvard that only one person a year gets to be a top manager on the New World Order.
แต่ก็
He infiltrated them.
เราไม่ใช่เป็นคนขับ นี่ จ้าริชชี่เป็นคนขับฮัลโหลริชชี
He has number one degrees, number one scores,
่
and he got their entire operation.
โอ้ย จะหลุดทาง
That's a big deal.
เออ
So you better listen.
เราไปแค่ สามสี่
Well, guys, how do we know so much?
วันเองทุกคน
Because we know people like Doctor Boyle.
ไม่ค่อยมีเอ่อเวลาเพราะ
We do our research, we read his books, we read his white papers, and he's got some shocking warnings
ว่าทำงาน หนัก เอ่อ นี่ก็ เมื่อคืนก็ทำงาน
about what's coming next, coming up in the third hour. And then Robert Barnes
เลิกมาดึกมาก แล้วก็ต้องตื่นแต่ เช้า
is set to be landing any minute now
หน้าตาโทร มมากเลยทุกคน
in Austin, Texas. He's gonna be in studio with me,
เดี๋ยวยัง ไงเราจะพาทุกคนไป
covering so much in the fourth hour.
ทัวร์ที่นั่นนะ มันก็เป็นเหมือนคล้ายแบบว่าชานเมืองอ่ะทุกคน
Now, there's so much huge world news, and I'm not gonna try to make this broadcast about myself, even though I'm all over national television, international television, every major newspaper lying about me.
บ้านนอกบ้าน นอกหน่อย อ่ะ ก็ ไม่รู้จะมีอะไรทำ บ้างหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเราไป ดูกันแต่ที่รู้ๆคือ
But
Bundaberg อ่ะ
now they're in everything from Reuters to A P to Bloomberg to local
จะมีโรงงานทำเหล้า เหล้าเหมือนแสงโสม
Connecticut papers,
หงทองอะไรอย่างเงี้ย
admitting
เออ ก็คือเดี๋ยวเราไปดูกัน
that Jones is not allowed to put on evidence, Jones is not allowed to defend himself,
เราไปทัวร์กัน เพราะเราซื้อ ทัวร์ไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะถ่าย วิดีโอ มาลงให้
and that it's an unusual move by the court.
ดูนะคะ เดี๋ยวไปด้วยกันนะ
Well, it's not unusual.
ครับ
It's never before.
ทุกคนน่าแวะตัดอ้อยจริงๆเลยเนาะ
Store super sale is now live.
ทุกคนเนี่ยเราไม่ได้ออกมานอก
forty to fifty percent off.
เมืองนานแล้วเนี่ยดู
Bare minimum, twenty.
สิบรรยากาศทุกคน เราชอบมาก
InfoWars is cited by Joe Rogan and Tucker Carlson,
สุรินทร์บ้านฉันก็มา
Bolsonaro, and other party leaders.
อุ้ยช อบ
Like
ทุกคนเดินทางมาถึงแล้วนะ ใช้เวลาขับรถสี่ชั่วโมงกว่าเนี่ย โอ้ยเหนื่อยมากเลยทุกคนดูหน้า แล้วแบบมีการหลงนิดหนึ่งด้วยนะ เพราะเราไม่เคยมา แต่นี่เรานั่งรอแฟนในรถ เอ่อให้แฟนไปเอ่อไปเช็คอินก่อน ยังไม่รู้เลยว่าจะได้ห้องไหน เดี๋ยวเราพามาดูห้องกันนะ ทุกคนตอนนี้เราเจอที่กินข้าวแล้ว หิวมากเลยทุกคนอยากเข้าห้องน้ำด้วย อ่าคลับบาการ่า มันคล้ายเป็น golf club อะทุกคนเป็นของอ่าพวกนักกอล์ฟอะเขามากินที่นี่ แต่ว่าก็เปิดให้ทุกคนเข้าแหละ ไม่ใช่ว่าเฉพาะนักกอล์ฟอย่างเดียวนะ เดี๋ยวเข้าไปด้วยกันนะจ๊ะอุ้ยชันด้วย ห้องน้ำก็อยากเข้า ทางก็ชัน ทะเล อันนี้โรงแรมบาการ่าบลู ทำไมแฟนไม่ book อันนี้ เพราะว่าทะเลก็อยู่ตรงนี้ ทุกคนได้อาหารกินแล้ว นี่เราจะสั่ง eye fillet สามสิบเจ็ด ดอลลาร์ มันเสิร์ฟมันมันได้ สองร้อย กรัมเนาะ เป็น eye fillet cook to your liking, serve with your choice of two sides and a sauce เราจะสั่งอันนี้ สามสิบเจ็ด ดอลลาร์ก็ประมาณ อ่า แปดร้อยกว่าบาทไหมทุกคน แต่ไม่เป็นไรหรอก คือเราก็ทำงานหนักมา เราก็
Oh, there's a club burger.
สามีไปออเดอร์ของ ทุกคน
What's the table?
ขี้เกียจเดิน Dave, what you order?
The uh, Bagheera Club Burger
Yeah, it's look good oh.
on Turkish bread.
It's look good. And this one my, oh no, <laughs> it's very small. <laughs> This one my uh
three hundred gram.
two hundred gram
Is it?
eye fillet steak จ้า eye fillet กับอ่า
Mm.
pepper pepper sauce โอเค ทุกคนขอกินก่อนนะจ๊ะ ทุกคนอร่อยมากเลยอ่ะ อืม ใช้ได้ใช้ได้